สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม ตะกรุด นะครับ ของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ นี่ครับ เป็นตะกรุด มหาสะท้อนนะครับ ค่อนข้างจะหายากพอสมควรนะครับ รุ่นนี้ ไม่ค่อยได้พบเห็นใน ในกลุ่มหรือ อ่าทั่วไปนะครับ เพราะว่าคนที่มีนี่เขาต่างคน ต่างเก็บไว้เงียบเลยนะครับเนี่ย เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดง สร้างเมื่อปีสองสี่เก้าศูนย์นะครับ เนี่ย หลวงพ่อจงท่านได้สร้างไว้นะครับ จานมือทุกดอกนะครับเนี่ย จานมือทุกดอก นะครับ สภาพเก่าเดิมเลยนะครับ ดูจากเชือก นี่ครับ ถ้าถามว่าพุทธคุณเหรอครับ ก็ สะท้อนนะครับ คนที่คิดไม่ดีคิดร้ายกับเรานะครับ เนี่ย จะสะท้อนกลับไปหาคนนั้นเลยนะครับ เนี่ย พุทธคุณรอบด้านเลยนะครับ เนี่ยทั้ง ป้องกันคุณไสยป้องกันผีมนต์ดำ ใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีนะครับ เนี่ยจะสะท้อนกลับไปหาคนนั้นทั้งหมดเลย นะครับ ให้ดูเชือกนะครับ ดูความเก่าของเชือกนะครับ เชือกเก่าๆเลยนะครับเนี่ย เดิมนะครับเนี่ย อันนี้เป็นรอยจานนะครับ เนี่ยรอยจานจากด้านในนะครับเนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวต้องแกะ แล้วก็คลี่ดูแต่แต่ไม่แกะครับกลัวเสีย <laughs> หายากครับรุ่นนี้ ไม่ค่อยได้พบเห็นในวงการสักเท่าไหร่นะครับเนี่ย หรือแม้แต่ทางด้านนอก ก็ไม่ค่อยได้พบเห็นนะครับ ส่วนมากเขาก็จะเก็บกัน นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ หลวงพ่อจงท่านตั้งใจสร้างไว้เลย เอาไว้แจกให้กับ ชาวบ้าน ในสมัยนั้นนะครับเนี่ย สวยเดิมเลยครับ ดูเชือกเดิมๆ ค่อนข้างจะหายากเลยนะครับเนี่ย ผมก็ได้มาจากพี่ คนหนึ่งครับ เป็นคนอยุธยาโดยกำเนิดเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ เป็นเนื้อทองแดง ดูความเก่านะครับเนี่ย ดูรอยจาน หลวงพ่อจานเองทุกดอกนะครับเนี่ยตะกรุดเนี่ย หลวงพ่อจงท่านจะจะจะ อ่า จะจะจานจานมือทุกดอกครับ ท่านจะลงมือ จานให้เองเลยนะครับเนี่ยท่านจะจานให้เองเลย นะครับ ความเก่าของตะกรุด ได้มาดอกได้มาคู่หนึ่งครับ ที่เขาก็ก็ประเลาะเขาอยู่พักใหญ่นะครับกว่าจะได้มานะครับ หายากพอสมควรนะครับ ของหลวงพ่อจงหลวงพ่อจงก็คือ อาจารย์ของหลวงพ่อกวยเรานี่เองนะครับเนี่ย นะครับเก่าๆเดิมๆเลยครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ปล่อยออกนะครับแค่เอามาให้ชมดูเฉยๆนะครับว่า ของแท้ๆเดิมๆเนี้ยหายากครับ เนี่ย นะครับ ใครพบเจอนะครับ ใครพบเจอแท้ๆเชือกเดิมๆอย่างเงี้ย นะครับ เก็บได้เลยครับแต่ราคาหลักร้อย นี่ไม่มีนะครับของแท้เดิมๆมันเป็นหลักพันนะครับเนี่ย อันนี้ผมก็ได้มาหลายตังค์อยู่เหมือนกันเนี่ย นะครับ น่าเก็บไว้ใช้ครับน่าน่าใช้มากตะกรุด มหาสะท้อนของหลวงพ่อจงเนี่ย แท้ทันหลวงพ่อแน่นอนครับจานมือหลวงพ่อแน่นอนหลวงพ่อจานเองทุกดอกนะครับของหลวงพ่อจง นะครับ ครับวันนี้ก็เอามาให้ชมแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ